รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับบริษัทไทรเซปจำกัด ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้ายูรา ยูราความลับของความสวย
โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ Vital Life
เสนอ สบายสไตล์มยุรา อย่าลืมนะคะ ชมรายการสบายสไตล์มยุรา แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเตือนด้วยนะคะ กดค่ะ กดนะคะ กดสิคะ
สนับสนุนโดย กันแดดเนื้อมูส ผิวสวยท้าแดด ยูราซันโปรเทคสมูทครีม เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวกบวกบวก น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเจอกันอีกแล้ว แล้วก็มีเรื่องดีๆ มาเมาส์มอยเล่ากันให้ฟังอยู่ตลอดนะคะ วันนี้เป็นเรื่องของจิตอาสา คุณผู้ชมฟังว่าเอ๊ะจิตอาสาก็ง่ายๆนี่ไม่เห็นมีอะไรแต่ดูให้จบค่ะ จิตอาสาของเธอน่าสนใจมากแขกรับเชิญเราคนนี้ วันนี้ได้เจอแน่นอนนะคะ แล้วก็ดูแล้วก็หมายจะมีความสุขมากเลยสำหรับจิตอาสาท่านนี้ แต่ว่าตอนนี้ Stay healthy with บำรุงราษฎร์ก่อนค่ะ
Stay healthy with บำรุงราษฎร์
คุณผู้ชมคะช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมีหลายท่านเนี่ยเดินทางไปต่างประเทศ แล้วก็ไปเล่นกีฬากันบางคนก็ชอบที่จะเล่นสกีนะคะ แล้วพอไปเล่นสกีเนี่ยก็มีหลายท่านเนี่ยนะคะ อุบัติเหตุหกล้มบาดเจ็บ กลับมาเมืองไทยก็มักจะมีอาการปวดตรงโน้นปวดตรงนี้ปวดกล้ามเนื้อปวดหลังปวดกระดูก อันนี้เกิดจากอะไร แล้วเราจะรับมืออย่างไร คุณหมอรอให้คำตอบอยู่แล้วค่ะ
การบาดเจ็บจากการเล่นสกีนะครับ ก็เราปีนี้เองเนี่ยผมก็พบว่าคนไทยก็นิยมไปเล่นสกีในช่วงใกล้ๆปีใหม่หรือหลังปีใหม่ก็ยังมีอยู่ แล้วก็มีการบาดเจ็บมารับการผ่าตัดกันเป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับ คราวนี้ก็อยากจะให้เรียนรู้และแนะนำเบื้องต้นว่าเมื่อบาดเจ็บจากสกีแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วต้องทำอย่างไรนะฮะ โดยปกติแล้วส่วนใหญ่อุบัติเหตุจากการเล่นสกีเนี่ยมันก็มาบาดเจ็บที่ข้อเข่าเนี่ยเพราะมันมีการพลิกการบิดการหมุน เนื่องจากเท้าเราเนี่ยถูก fix อยู่ในสกีนะครับ ถ้าเขาหลุดแล้วคงไม่ค่อยเกิดรุนแรง ถ้าเขาไม่หลุดเนี่ยเขาจะพาให้ขาเราเนี่ยแยกออกหรือหุบเข้าในแนวที่เสี่ยงมากนั้นส่วนใหญ่ที่เกิดเนี่ยมันก็จะเกิดได้ บาดเจ็บเส้นเอ็นหลาย ๆ ที่ในเข่าที่พบบ่อยก็คือการฉีกขาดของเส้นเอ็นทางด้านในด้านในของข้อเข่านะครับด้านใน อีกอย่างหนึ่งก็คือการบาดเจ็บของเอ็นไขว้หน้าและหมอนรองข้อเข่าซึ่งอยู่ในข้อเข่าเองนะครับซึ่งพวกนี้วันที่บาดเจ็บท่านก็จะเจ็บรุนแรงมากพอได้พักสักสองสามวันอาการส่วนใหญ่ก็จะดีขึ้นตรงนี้ขอเรียนทำความเข้าใจว่าที่จริงแล้วเนี่ยการเอ็กซเรย์เบื้องต้นว่ากระดูกไม่ได้แตกไม่ได้หักมันไม่ได้จบนะครับท่านคงจะต้องกลับมาเมืองไทยแล้วก็มาพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านเวชศาสตร์การกีฬาเนี่ยเพื่อตรวจร่างกายเช็คดูว่าท่านมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นที่เส้นเอ็นเส้นไหนบ้างนะครับบางทีอาจจะต้องตรวจเพิ่มเติมเช่นการทำ เอ็ม อาร์ ไอ นะฮะแล้วหลายๆท่านก็พบว่ามีการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้า และแหวนหมอนรองข้อเข่าฉีกขาดพวกนี้ก็อาจจะถึงต้องได้รับรักษาด้วยการผ่าตัดนะฮะเพราะฉะนั้นโดยบทสรุปก็คือว่าโอเคนะครับสกีคงเป็นกีฬาที่กำลังฮิตกันอยู่มีความสนุกสนานนะก็เล่นกันด้วยความระมัดระวังเมื่อท่านเกิดการบาดเจ็บแล้วการเอ็กซเรย์ข้อเข่าว่ากระดูกไม่แตกไม่หักเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอนะครับเมื่อกลับมาเมืองไทยแล้วท่านควรปรึกษาแพทย์เฉพาะทางด้านเวชศาสตร์การกีฬาเพื่อทำการตรวจร่างกายหรือท่านอาจจะต้องตรวจทำ เอ็ม อาร์ ไอ ต่อไป มีหลายกรณีเหมือนกันนะฮะที่อาจจะต้องจบด้วยการผ่าตัดเพื่อเย็บซ่อมหมอนรองข้อเข่า ผ่าตัดสร้างเอ็นไขว้หน้าขึ้นใหม่นะฮะส่วนกรณีซึ่งเป็นน้อยๆเช่นมีการฉีกขาดบางส่วนของเอ็นด้านในข้อเข่าพวกนี้อาจจะแค่ใส่ support แล้วก็ดีขึ้นตามระยะเวลานะครับก็ก็เรียนไว้เป็นข้อมูลเบื้องต้นครับ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ Vital Life สนับสนุนโดย ยูรา Super Corrective Serum ผิวรู้สึกเต่งตึงกระชับเรียบเนียน น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์
คุณผู้ชมอย่างที่บอกวันนี้เรามีเคสของ นักแสดงท่านหนึ่งเธอเป็นนักแสดงอิสระเธอเป็นจิตอาสาแต่พอบอกว่าจิตอาสาเอ๊ะมันก็จิตอาสาใครๆก็เป็นจิตอาสาอันนี้จิตอาสาไม่ธรรมดาค่ะเดี๋ยวถามเธอเองก็แล้วกันว่าจิตอาสาอะไรน้องหมวยณชิชานันชนกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
จิตอาสาของน้องหมวยนี่คืออะไรคะ
จิตอาสาแต่งหน้าศพค่ะ
แต่งหน้าศพ กลัวไหม
ครั้งแรกเลยค่ะจะกลัว เพราะว่าเรายังไม่ได้จับไม่ได้สัมผัส แต่จินตนาการเราจะค่อนข้างเยอะ แต่พอไปสัมผัสในครั้งแรกแล้วก็ความกลัวมันหายไปค่ะ
ครั้งแรกไม่ค่อยกลัวแสดงว่าทำมาหลายครั้งแล้วดิกี่ครั้งแล้ว
ความ <laughs> ก็เจ็ดแปดปีแล้วค่ะ
เจ็ดแปดปีไม่น่าเชื่อเลยแล้วเขายังดูเด็กๆแต่ว่าจริงๆแล้วอาชีพจริงๆเป็นนักแสดง
ค่ะ
นักแสดงอะไรบ้างหนูทำอะไรบ้างเล่นอะไรบ้าง
ก็ เล่นละครถ่ายโฆษณาค่ะ หลักๆก็จะไปทางโฆษณาเพราะว่าเราขาย character ค่ะ
ทำไมถึงเลือกไปแต่งหน้าศพมันมีอะไรปิ๊งขึ้นมาถึงจะต้องแต่งหน้าศพ
เอาเท้าความไปตั้งแต่ตอนสมัยมหาลัยอะค่ะ พอดีขับรถไปกับคุณพี่ เราก็เห็นอุบัติเหตุข้างหน้าเป็นรถยนต์ คุณพี่ก็เลยจอดข้างทาง แล้วก็ เดินไปจะไปช่วยเขาก็เลยเฮ้ยไปไหนอ่ะจะไปงัดรถก็เลยก็เลยเอาไปด้วยก็ไปงัดกับเขามาอันนั้นน่าจะคาที่สามศพเราก็แบบช่วยประคองมันคือความรู้สึกเฮ้ยเราช่วยชีวิตคนมันอิ่มในใจอะค่ะ
มันเป็นปิติ
ใช่ทีนี้เราก็เลยอยากจะเป็น
อืม
ปอเต็กตึงสรุปแล้วแบบเวลามันมันฉับฉวยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลย
อืม
เหลือบไปเห็นเครื่องสำอางก็เลยเฮ้ยเราแต่งหน้าศพก็ได้นี่เราช่วยคนทางนี้ก็ได้นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่งหน้าศพเนี่ยเราไม่กลัวเหรอ
ครั้งแรกบอกตรงค่ะกลัวค่ะใจมันสั่นมันสั่นเหมือนเราจะขึ้นเวทีครั้งแรกประกวดอะค่ะมันจะดีไหมมันจะ
มันน่ากลัวตรงไหนอ่ะ
มันจินตนาการว่าเขาจะตามไหมวิญญาณจะอาฆาตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
อืม
คือทุนเดิมมันก็มีความเป็นกลัวผีเหมือนกันค่ะไม่ใช่ไม่กลัวเลยแต่พอไปถึงข้างหน้าแล้วศพแรกจะ
โอ้
วัดนวลจันทร์มีพี่คนนึงแนะนำมาเป็นศพแรกเป็นผู้ชายค่ะเป็นคุณลุงพอไปถึงหน้างานปุ๊บสิ่งที่ความกลัวมันหายไปอันนี้ศพแต่ข้างหลังคือญาติเราน้ำตาไหลอยู่ เราก็มองขึ้นไปแล้วเฮ้ยเราจะช่วยคุณลุงให้ดูดีมากที่สุดมันคือแบบ เป้าหมายของเราและความกลัวมันหายไปหมดแล้ว
อืม
เราก็เรียนรู้จากพี่ๆว่า ต้องเตรียมผิวยังไงแต่งยังไงใช้อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบจำมาหมดเลย
วูบแรกที่จับหน้าแรกของเราเนี่ยครูคนแรกของเรา
ค่ะ
เรารู้สึกไง
พอแตะเข้าไปปุ๊บ เหมือนพลาสติกเลยอะจริงๆคำว่าไม่กินเครื่องสำอางมีอยู่จริงใช่ค่ะ
จริงนะ จริงนะ
พอแตะลงไปโอ๊ย เราต้องทำยังไงดีเนี่ย
อืม
เราก็ค่อยๆแบบโอเคเบามือลงแต่ไม่หนักมากอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเทคนิคศพแรกก็เริ่มสอนแล้วแล้วพี่ๆก็ช่วยกันบอกด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
คนแรกครูคนแรก
ครูคนแรก
ที่เป็นศพแรกผ่านไปด้วยดีแต่งหน้าแล้วแล้วเทาไหม
ผ่านไปด้วยดี ไม่เทาค่ะ
วอกลอยไหม
ไม่ค่ะเพราะว่าเราแต่งแล้วมันคือการแต่งผิวไม่ใช่แต่งหน้าศพด้วยซ้ำค่ะคือการแต่งผิวทำให้ผิวเขาเหมือนผิวคนมากที่สุด
<laughs> จริงจริง อืมอืม
อ่าอย่างมากก็คือเป็นผิวหุ่นขี้ผึ้ง
อืม
อันนั้นคือแบบเยียวยาได้เท่านี้จริงๆแต่ว่าเราจะทำให้เหมือนผิวคนนอนหลับมากที่สุดเท่านั้นเองค่ะ
อืมอืม เพราะยังไงก็ไม่เหมือนผิวคนเรื่องเรื่องนี้สำคัญน้องหมวยคิดว่าสำคัญไหมการที่แต่ละท่านที่เสียชีวิตไปแล้วจำเป็นไหมที่จะต้องแต่งหน้า
มันมีสองข้อข้อแรกคือปลงสังขารอ่ะเขาจากไปยังไงก็ไปอย่างนั้นแต่อีกข้อหนึ่งคือเราแต่งให้เขาดูดี ผลลัพธ์ข้างหลังคือคนที่อยู่คือเขาเสียใจแต่เขาไม่หดหู่เพราะว่าคนที่รักเขาจากไปอ่ะไปด้วยสภาพที่ดีพอแต่งเสร็จปุ๊บเหมือนรอยยิ้มมันจะขึ้นมานิดนึงอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นการอิ่มในใจเสียใจแต่ว่าเขา
อื ม
move on ได้เร็วหมายถึงว่าเขาเห็นหน้าศพที่จากสีดำอ่ะกลายเป็นสีขาวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันจะเหมือนล้างตา ล้างตาไปเลยมันเป็น
เออมันมัน มันดูสดชื่นหน่อยนะมันดูสดชื่นหน่อยนะ
ใช่ค่ะภาพจำครั้งสุดท้ายเขาก็แล้วลูกหลานเขาจะได้เห็นในภาพภาพเนี้ยค่ะมองว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าการแต่งหน้าศพของของหมวยอะค่ะอาจจะต่างกับคนอื่นเพราะว่าอันเนี้ยเราทำเพื่อคนอยู่ข้างหลังจริงๆเพราะว่าเขาเห็นแล้วเขาก็จะ
อ่า อืม
ประทับใจกัน
ดูแล้วประทับใจชื่นมื่น่ต้องให้เหมือนจริงเหมือนคนนอนหลับ
ใช ค่ะ
มากที่สุด
มากที่สุด
นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อนะคะว่าขั้นตอนวิธีการแล้วเครื่องสำอางที่จะแต่งเนี่ยได้ยินว่าน้องหมวยเขาก็ไม่เหมือนคนอื่นนะเออเครื่องสำอางเขาเป็นไงเดี๋ยว มาคุยกันช่วงหน้าแต่ว่าตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์อันนี้บำรุงผิวหน้า
ค่ะ
นะคะยูรานะคะมีหลายตัวนะคะมีเซรั่มมีกันแดดนะคะ
อืม
ที่ขายดีขายดีมากของเรานะคะแล้วก็มีแป้งด้วยมอบให้น้องหมวยไปนะคะมี whitening cream ด้วยแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันถึงวิธีการต่อสักครู่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับบ้านเราช่วงนี้อากาศร้อนร้อนนะคะมีร้อนมากร้อนน้อยและบางวันก็อาจจะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาผสมอีกด้วยโอ้โหนะคะเพราะงั้นเราจำเป็นที่จะต้องดูแลระวังรักษาสุขภาพร่างกายเพราะว่าอาจจะเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆอากาศร้อนขนาดนี้เราจำเป็นที่จะต้องดูแลยังไงวันนี้เรามีเทคนิคการดูแลตัวเองมาฝากด้วยค่ะ
ดื่มน้ำสะอาดให้มากขึ้นกว่าปกติ เพื่อทดแทนน้ำที่เสียไป เนื่องจากอากาศร้อนจะส่งผลให้ร่างกายขาดน้ำ ซึ่งทำให้เกิดอาการอ่อนเพลียได้ง่ายค่ะ รับประทานอาหารอย่างระมัดระวัง เน้นรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ เพื่อลดความเสี่ยงของโรคท้องร่วง อาหารเป็นพิษพักผ่อนให้เพียงพอ โดยธรรมชาติของฤดูร้อน ช่วงเวลากลางวันจะยาว และกลางคืนจะสั้น จึงเป็นสาเหตุทำให้นอนน้อยกว่าปกติ ดังนั้น การได้พักผ่อนงีบหลับในช่วงเวลากลางวันบ้าง ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพไม่น้อย หลีกเลี่ยงการเปิดพัดลมจ่อในขณะหลับ เพราะการสัมผัสกับลมเย็นหรือลมร้อนโดยตรง อาจจะทำให้ความร้อนนั้นสะสมภายใน ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดอาการเวียนศีรษะ ไม่สดชื่น และเป็นไข้หวัดได้หลีกเลี่ยงการออกแดดจัด โดยเฉพาะช่วง สิบโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น เนื่องจากเป็นช่วงที่รังสี ยู วี รุนแรงที่สุด อาจจะเป็นอันตรายต่อผิวและสุขภาพได้ หากเป็นไปได้นะคะ ควรงดทำงานหนักกลางแจ้ง เลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสม ควรเลือกเสื้อผ้าที่สามารถดูดซับเหงื่อ และระบายความร้อนได้ดี เช่น ผ้าคอตตอน ผ้าฝ้าย ผ้าซาติน มีน้ำหนักเบา และช่วยอากาศถ่ายเทได้ดีกว่าเนื้อผ้าชนิดอื่นๆ ควรทาครีมกันแดดเป็นประจำเมื่อออกไปกลางแจ้ง เพื่อป้องกันรังสี ยู วี และควรมีหมวกหรือร่มติดตัวเอาไว้ เพื่อใช้สำหรับป้องกันแสงแดดค่ะ
รับมือกับอากาศที่ร้อนไปแล้วก็อย่าลืมดูแลผิวหน้าของเราด้วยนะคะ แดดร้อนอย่างนี้ก็อย่าลืม Yura Sun Protect Smooth Cream เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวกบวกบวกกันแดดที่ดีเนื้อใสไม่งอแป้งค่ะ
สนับสนุนโดย กันแดดเนื้อมูส ผิวสวยท้าแดด ยูราซันโปรเทคสมูทครีม เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวกบวกบวก สนับสนุนโดย กันแดดเนื้อมูส ผิวสวยท้าแดด ยูราซันโปรเทคสมูทครีม เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวกบวกบวก สนับสนุนโดย ยูรา Super Corrective Serum ผิวรู้สึกเต่งตึง กระชับ เรียบเนียน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
มาคุยกับน้องหมวยต่อ น้องหมวยณชิชานันชนก เธอเป็นจิตอาสาที่แต่งหน้าศพ พร้อมที่จะช่วยตลอดเวลาเลย บางทีโทรๆมาเขาก็เรียกมาตามงั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วหนูก็วิ่งไป
ใช่ค่ะ ก็หนูจะต้อง manage เวลาก่อน ตอนนี้จะอยู่ตรงนี้แต่แลนด์มาร์คสุดท้ายจะอยู่โรงพยาบาลนนทเวชนะ มีสองอย่างจะไปเอากระเป๋าเครื่องสำอางที่คอนโด หรือว่าจะมารับฉันแล้วก็ไปที่คอนโดแล้วก็ไปวัดพร้อมกันอะไรเงี้ยเราก็จะ
อืม
manage เวลาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็ให้เขาเลือกเลยค่ะ
อืม แต่งหน้าครูคนหนึ่งเนี่ยนานไหมศพหนึ่งเนี่ย
ประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะ
สี่สิบห้านาที
เพราะว่าแต่ละศพที่เราได้รับมาค่ะ บางทีเขาจะมีไข เพราะฉะนั้นเราต้องเช็ดคลีนจนหน้าเขาสะอาดแล้ว เราถึงจะลงรองพื้นเพื่อให้เป็นผิวเป็น
อ๋อ
up step ผิวจากที่เทาๆเขียวๆหรือใกล้ที่จะเน่าแล้ว
อ่ะ มีด้วยเหรอ
มีค่ะ เพราะว่าเคสนั้นเนี่ยคือฟอร์มาลีนไม่ถึงเขาก็จะเขียว แล้วเขาเก็บไปหลายวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ละศพเราไม่สามารถเลือกได้เลยว่าศพแต่ละศพจะเป็นแบบไหน เพราะฉะนั้น
กำลังจะถามว่ามีไหมมาแล้วบอกโอ้ไม่แต่งได้ไหมเนี่ยไปก่อนมีไหม
<laughs> ไม่มีค่ะเพราะ
ไม่ควรนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้ามาถึงแล้วเนี่ยแปลว่าไม่ได้แพ็คมาจากโรงพยาบาลหน้าเขาก็ยังจะได้อยู่ ถึงแม้ว่าจะแบบโดนเย็บไปครึ่งหน้าแต่ว่าเราจะสามารถทำได้อะไรเงี้ยมันก็จะมีเทคนิคต่างๆ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าตาโบจริงๆ ตาไม่ปิดเลยใส่แว่นได้ไหมเรามีแว่นมาให้อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
บางอันก็ฉีดฟอร์มาลีนเกิน พอเกินเราก็จะทั้งจมูกทั้งปากก็จะแบบแย่งกันออกมาทั้งหมดศพนี้ก็จะสอนเราในเรื่องของว่าเราจะต้องทำยังไงกับตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องแบบล้วงทั้งล้วงทั้งควักแบบสำลีที่อยู่ในปากเรายัดเข้าไป
อืม ทำคนเดียวหรือเปล่า
คนเดียวค่ะ
เฮ้ยนับถือน้ำใจจริงๆนะมันไม่ง่ายนะเนี่ย
คือมัน
มีไหมแต่งแล้วไม่ประสบความสำเร็จ
ไม่มีค่ะ
ยังไงก็ต้องเอาเอาเอาให้กริบไปเลย
จะต้องเอาให้ได้ ค่ะ ก็จะมีพกแบบนอกจากเครื่องสำอางแล้วเราก็จะมีเทปกาวเอาไว้แบบสมมติมีแผลจริงๆหรือแบบมันไม่ได้จริงๆอันเนี้ยสามารถช่วยได้เราก็แตะเกาะรองพื้นทับเขาก็จะกริบเหมือนกัน
อืม เคสไหนที่น้องหมวยประทับใจที่สุด
ประทับใจที่สุดคือเอาวันนั้นเพื่อนเพื่อนที่รู้จักโทรมาหมวยเออรบกวนมาแต่งที่น่าจะฉะเชิงเทราก็เลยได้แต่ว่าเราอ่ะจะต้องไปรับแฟนแฟนไม่รู้ว่าพ่อเสียชีวิตเพราะฉะนั้นรบกวนหมวยแต่งให้ดูดีมากที่สุดได้ไหมก็เลยอันเนี้ยไม่มีปัญหาพอไปถึงปุ๊บเราก็รีบรีบรีบแต่งหน้าคุณพ่อ แต่สิ่งสุดท้ายที่เห็นคือคุณพ่อเขาใส่ชุดสูทคือสูทที่ตัดเพื่อจะไปงานแต่งลูกพอลูกมามาเห็นปุ๊บเมื่อถึงวัดอ่ะเขากรีดร้องแบบร้องแบบทำไม้ไม่อยู่กับหนูอะไรอย่างเงี้ยหนูแบบสะเทือนใจแล้วแบบมันมันมันแบบเฮ้ยแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ช่วยทำให้เขาดูดีในครั้งสุดท้ายแล้วลูกก็ได้แบบกอดพ่อทำไมไม่รอหนูอีกนิดเดียวเองอีกไม่กี่วันเองอะไรอย่างเงี้ย
โอ อ๋อ อ๋อโถ อ๋อ
หนูก็เลย ก็แอบไป
ไปร้องไห้โถ
ใช่ แอบไปร้องไห้ในห้องน้ำแป๊บหนึ่งแล้วก็เดินออกมา
โอ้มันน่าประทับใจแล้วโอ้นี่เขากุศลมากเลยนะเนี่ยเป็นกุศลมากเพราะว่าการที่เราจะไปเป็นจิตอาสาแล้วแต่งหน้าคนที่เสียไปแล้วบางคนอ๋อทิชชู่มาหน่อยแล้วซึ่งแหมเธอก็เลยร้องไห้กันหมดข้างกล้องดิฉันก็ร้องไปด้วยแหม เนาะเพราะว่า มันยากอ่ะแต่คนที่จะทำได้นี่ จิตเขาต้องมีอาสาจริงๆคิดว่าจะทำอย่างนี้ ไปนานแค่ไหน
ก็ทำไปเรื่อยๆอะค่ะจนกว่าจะมีแรงแบบมีแรงแค่ไหนก็ทำเท่านั้นนะคะ
นะเป็นกุศลที่สุดเอานี้ถามเรื่องเครื่องสำอางดีกว่าเออเรารับบริจาคไหม
เครื่องสำอางหนูจะไม่รับบริจาคเลยค่ะ
อ้าวทำไมเออ
เพราะว่าเป้าหมายของเราเนี่ยจะแต่งให้เหมือนคนนอนหลับมากที่สุดมันจะต้องเลือกค่อนข้างเยอะเพราะถ้าเรารับบริจาคเครื่องสำอางมาค่ะขนาดเราลองพื้นผิดเบอร์หน้าเรายังเทาเหมือนผีเลยอะค่ะ
อ้าวอย่างนั้นอย่างนั้นน้องหมวยไม่ต้องซื้อทุกคนเลยเหรอเราหรือเรามีเฉดสีของเราไว้เราซื้อเองป่ะ
ซื้อเองค่ะก็คือเป็นเครื่องสำอางที่ซื้อมาเองแต่ถ้าใครจะบริจาคก็ต้องซื้อในสิ่งที่เราใช้จริงๆเพราะว่ามันจะได้ใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมอืม อ๋อ อ๋ออย่างเช่นหนูบอกว่าหนูต้องการรองพื้นยี่ห้อนี้เบอร์นี้ใครอยากจะบริจาคก็ซื้อมา
ใช่ค่ะส่วนมากก็จะเป็นคนใกล้ตัวเนี่ยค่ะหมวยเดี๋ยวขอร่วมด้วยนะอ่ะก็เลยคุณแม่ซื้อมาเลยซื้อมาเลยจะได้แบบเป็นคนเลือกได้จับได้อันเอามาให้อย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนั้นอืม อืม อืมอืมอืม อย่างนี้เรามีการบริจาครับบริจาคอะไรบ้างไหม
พวกทิชชู่เปียกพวกพวกถุงมือยางพวกสำลี
อืม
cleansing เช็ดเครื่องสำอางหรือแม้แต่แบบเยลใส่ผมเพราะว่านอกจากแต่งหน้าศพแล้วเราก็ทำผมให้เขาด้วย
อื ม
ทาเล็บให้ด้วยถ้าสมมติศพต้องการที่จะทาเล็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ เหรอ อ้าวถ้าเกิดบริจาคมีคนอยากจะทิชชู่เปียกหรือสำลีหรือคัตตันบัตอะไรต่างๆนะยาทะลงทะเลบริจาคที่ไหนอ่ะ
ก็หนูจะมีเพจค่ะจิตอาสาแต่งหน้าศพค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้
เป็นของตัวเองค่ะ
นะคะ
ค่ะ
นะคะก็มาบริจาคกันได้
ก็ นอกจากที่จะบริจาคตรงนี้แล้วส่วนส่วนใหญ่หนูจะเป็นตัวตัวแทนตัวต้นบุญนะคะที่จะบอกบุญในส่วนต่างๆก่อนหน้านี้ก็จะเป็นทำเพลงให้วัดก็จะบอกบุญว่า ห้าบาทสิบบาทมาร่วมกันเพราะว่าอันเนี้ยก็เป็นเผยแผ่วัดอีกอันนึงก็จะเป็นบุญถังน้ำ สองพัน
อืม
ลิตรหกถังแล้วล่าสุดซื้อรถตู้ถวายวัดเพราะว่าถ้าเราอยู่บนโลกใบนี้หนูมองว่าทุกคนสามารถทำบุญได้ห้าบาทสิบบาท
อืม
คือไม่จำเป็นต้องเฮ้ยร้อยหนึ่งอายจังเลยอะไรเงี้ยอย่าไปกลัวเพราะว่าเราจงภูมิใจที่เราได้ทำบุญเพราะว่าถ้าเราตายไปแล้วอะเรามีหน้าที่แค่ขอส่วนบุญเท่านั้นเองค่ะ
อืม อืมอืม โอ้โหเออพูดดีแฮะขอส่วนบุญจริงๆ
เพราะฉะนั้น <laughs> ค่ะ
อันนี้ทำบุญมาก่อนไม่ต้องขอความสุขของการได้ทำงานจิตอาสาของน้องหมวยคืออะไร
ความสุขที่หนูได้ทำคือรอยยิ้ม ญาติเขาดีใจ ญาติเขายิ้มทั้งน้ำตา คือเห็นคนที่รักจากไปอ่ะ หน้าสวย หน้าใสไม่หมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะ
อืมอืม
move on แล้วไปทำงานต่างๆตามตามนั้นได้อะไร
ค่ะ สมมุติมีคนเขาอยากจะทำแบบน้องหมวยเนี่ย เป็นจิตอาสาจะอาสาอะไรก็ตามมันต้องเริ่มต้นยังไง
ต้องคิดแล้วทำเลยค่ะ ห้าม
อืม
ห้ามแบบมันจะเอ๊ะมันจะอย่างงู้นอย่างนี้มันจะไปไม่ถึงทำก่อน แล้วเดี๋ยวปัญหามันจะเกิดขึ้นแล้วเราจะตกผลึกเองว่าเราจะต้องพลิกแพลงอะไรยังไง
อืม วันนี้ไปแต่งที่ไหนไหมเนี่ย
วัน
<laughs> บ่อยขนาดไหน
อ๋อแล้วแต่ค่ะ ถ้าใครที่ใน Facebook ถ้าใครที่ อาร์ ไอ พี หนูจะวิ่งชาร์จเลยไปเลยอะไรเงี้ย
อ๋อหนูวิ่งไปเลยเหรอ
หนูก็จะเข้าไป inbox เลยก๊อกก๊อกเสียใจด้วยนะ แต่ว่าขอให้ไปแต่งหน้าให้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ โอ้โหอันอันนี้ไม่เรียกจิตอาสาเขาเรียกสรรหา
ค่ะจะประมาณนั้น <laughs>
<laughs> เอาละค่ะวันนี้เราได้รับความรู้อะไรหลายอย่างนะคะจากน้องหมวยซึ่งน้องหมวยนี่บอกเลยว่าเราทึ่งจริงๆเธอเป็นเด็กอายุไม่เยอะนะคะแต่ว่าทำงานจิตอาสาช่วยเหลือผู้คนอันนี้ถือว่าเป็นความสุข
ค่ะ
นะคะขอให้มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะคะ
สาธุค่ะ
น้องหมวย ณชิชานันชนกค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลัง Facebook YouTube สบายสไตล์มยุราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเตือนด้วยนะคะเราจะได้มีเรื่องราวดีๆมาดูกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะขอบคุณสำหรับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้ายูราน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ขอขอบคุณคนไทยที่เชื่อมั่นและไว้วางใจให้เราดูแลสุขภาพตลอด สี่สิบสี่ ปีที่ผ่านมาวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย กันแดดเนื้อมูส ผิวสวยท้าแดด ยูราซันโปรเทคสมูทครีม เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวกบวกบวก โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และศูนย์ส่งเสริมสุขภาพไวท์ไลฟ์